สวัสดีครับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่กับซีรีส์ดราม่าสไตล์ย้อนยุคอย่าง Captivating the King เสน่ห์ร้ายบัลลังก์ลวง ทรงทราบตั้งแต่เมื่อใดหรือเพคะยายจึงยอมเสด็จมาที่นี่ทั้งที่รู้ทุกอย่างตั้งแต่แรกเล่าเพคะมงอูข้าเคยสัญญาไว้ว่าหากเจ้าเรียกข้าจะมาหาเจ้าเสมอมิใช่หรอเงาร่างของดันฮาปรากฏขึ้นเบื้องหลังของฝ่าบาทแล้วเขาก็ลงมือหมายจะสังหารพระองค์ทันทีเพียงแต่ว่าฮีซูเข้ามารับคมดาบนั้นแทนพระองค์แล้วร่างของฮีซูก็ร่วงลงไป ฝ่าบาทตะโกนเรียกชื่อมงอูสังวารีพุ่งเข้ามาจากนั้นฝ่าบาทก็พามงอูเข้ามาที่ด้านในแล้วก็พยายามห้ามเลือดให้เธอพร้อมกับสั่งให้สังวารีไปตามหมอหลวงกับหมอหญิงมาที่นี่ เวลาเดียวกันนั้นทางฝั่งพระพันปีพระนางเรียกสังกุงดงมาพบพร้อมกับบอกว่าจะแต่งตั้งสังกุงดงเป็นพระสนมโดยไม่จำเป็นต้องรอให้มีการแต่งตั้งพระมเหสีองค์ใหม่ก่อนพระพันปีตัดยังไม่ทันเสร็จสังกุงดงก็ยิ้มเยาะแล้วก็หัวเราะออกมา นางบอกว่าตำแหน่งนั้นมันไม่ได้จำเป็นสำหรับนางเลยแล้วเมื่อไม่นานมานี้ฝ่าบาทก็เพิ่งพูดกับนางไปว่าเจ้ารู้ใช่ไหมว่าใครลอบวางยากษัตริย์องค์กร พระพันปีอึ้งกับสิ่งที่สังกุงดงพูดออกมาก่อนที่นางจะคำนับพระพันปีและขอตัวจากไประหว่างทางที่สังกุงดงกำลังจะเดินกลับไปที่ตำหนักฝ่าบาทนางก็เห็นทหารหน่วยพิเศษของฝ่าบาทพาหมอหลวงกับหมอหญิงออกไปนอกวังสังกุงดงเลยรีบกลับมาที่ตำหนักของฝ่าบาทแล้วก็มาถามหัวหน้าขันทีว่าตอนนี้ฝ่าบาทอยู่ที่ไหน ส่วนทางฝั่งฝ่าบาทไม่นานหมอหลวงกับหมอหญิงก็มาดูอาการให้กับฮีซูพอฮีซูพ้นขีดอันตรายฝ่าบาทเลยเรียกหมอหลวงออกมาคุยที่ด้านนอกแล้วก็ถามว่าเมื่อครั้งก่อนที่ฮีซูบาดเจ็บมาเนี่ยทำไมต้องโกหกพระองค์ด้วยว่ารักษาแล้วหมอหลวงนี่ก็บอกว่าเขาแค่ทำตามคำขอร้องของผู้มีพระคุณน่ะแล้วก็บวกกับที่ฮีซูมาขอร้องเขาด้วยเขาก็เลยต้องทูลฝ่าบาทไปเช่นนั้นไม่ได้มีเจตนาจะโกหกฝ่าบาทเลยส่วนเรื่องที่นักเล่นหมากล้อมคังมงอูเป็นผู้หญิงเนี่ยเขานี่ก็เพิ่งรู้นี่แหละฝ่าบาทนี่ก็ถามต่อว่าเราผู้มีพระคุณคนนั้นเนี่ยรู้ตั้งแต่แรกแล้วใช่ไหมว่ามงอูเนี่ยเป็นผู้หญิงหมอหลวงนี่ก็ตอบฝ่าบาทไปว่าตรงนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพียงแต่รู้ว่านักเล่นหมากล้อมคังมงอูเป็นลูกของเพื่อนสนิทเขา ฝ่าบาทเลยถามชื่อผู้มีพระคุณคนนั้นแล้วก็ให้สังวาไปเรียกตัวมาไม่นานผู้ตรวจการคิมก็มาถึงแล้วก็ถูกพาไปพบฝ่าบาทที่ด้านในก็เล่าทุกอย่างให้ฟังตามความจริงนี่แหละว่าฮีซูเนี่ยมาขอความช่วยเหลือจากเขาเมื่อ3 ปีก่อนในสภาพล่อนเล่ใกล้ตายเขาจึงช่วยเอาไว้ส่วนเจตนาของฮีซูเนี่ยเขานี่ก็รู้อยู่หรอกแต่เขาก็หวังว่ามันจะล้มเหลวแล้วฮีซูเนี่ยก็ยังปลอดภัยอยู่และยิ่งพอเขามาถวายรับใช้ฝ่าบาทด้วยตนเองก็ยิ่งมั่นใจได้เลยว่าข่าวลือต่างๆเกี่ยวกับพระองค์นั้นไม่ใช่ความจริงเขาก็เลยไปบอกให้ฮีซูเปลี่ยนใจซะแต่นางก็ยังแน่วแน่ในเส้นทางของนางการกระทำของเขาถ้าผิดจริงเขาก็ไม่ขอให้ฝ่าบาทไว้ชีวิตหรอกแต่ถ้าหากฮีซูฟื้นขึ้นมาได้แล้วก็เขาขอให้ฝ่าบาทยอมรับฮีซูได้ไหมถึงแม้ว่าจะเป็นแค่คนอ่อนแอก็เถอะแต่นางก็กล้ามายืนต่อหน้าฝ่าบาททั้งที่อ่อนแอเช่นนั้น พอได้ยินคำพูดที่จริงใจของผู้ตรวจการคิมจะลงโทษได้ยังไงล่ะไม่ว่าจะเป็นผู้ตรวจการคิมหรือว่าฮีซูพระองค์เนี่ยก็จะไม่ลงโทษใครทั้งนั้นแหละพอได้ยินแบบนั้นผู้ตรวจการคิมเนี่ยก็พูดออกมาทั้งน้ำตาเลยว่าถ้าเจ้าของเรือนหลังนี้ที่อยู่ในโลกหลังความตายได้ยินเข้าคงจะดีใจไม่ใช่น้อยที่เลือดเนื้อคนเดียวของเขารอดจากการถูกประหารในฐานะกบฏ อึ้งไปดีทั้งฝ่าบาททั้งสังวาเลย จากนั้นฝ่าบาทเนี่ยก็ส่งคนไปเรียกกึนยองแล้วก็คุณลุงคุณป้ามาที่นี่ส่งคนไปยังก็จะไปจับเลยแต่เรียกให้มาช่วยดูแลฮีซูนี่แหละแต่แทนที่จะเรียกว่ามาดูแลเนี่ยมาร้องไห้แล้วก็มาบ่นคุณหนูของเธอมากกว่า แล้วเวลาก็ผ่านมาฝ่าบาทเนี่ยกำลังจะไปคำนับพระพันปีแล้วก็เห็นว่าองค์ชายน้อยเนี่ยรอกำลังจะไปคำนับพระพันปีเหมือนกันก็ถามนี่แหละว่าทำไมถึงยังไม่เข้าไปอีกองค์ชายน้อยนี่ก็บอกว่าพระพันปีให้รออยู่ตรงนี้ก่อนฝ่าบาทนี่ก็ถามว่าเป็นแบบนี้ตลอดเลยเหรอองค์ชายน้อยก้มหน้าเงียบไม่ตอบอะไรไม่ได้การและเขาไปคำนับพร้อมกันนี่แหละแล้วก็ถามกับเสด็จแม่ของพระองค์ไปตรงๆเลยนี่แหละว่าทำไมถึงทำกับองค์ชายน้อยแบบนี้ก็ได้แต่อ้ำอึ้งไม่ตอบอะไรอยู่นั่นแหละพระพันปีเนี่ยฝ่าบาทนี่ก็เลยพูดต่อว่าถ้างั้นเอาแบบนี้แล้วกันหลังจากนี้ก็ให้คนจากตำหนักรัชทายาทมาเคารพแทนเพราะถ้าหากให้รัชทายาทมารอแบบนี้ตลอดมันจะเสียการเสียงานเสียเวลาเล่าเรียนเอาเปล่าๆพูดจบฝ่าบาทก็จูงมือองค์รัชทายาทออกไปเลยแต่องค์รัชทายาทนี่ก็รู้ว่ารับสั่งของฝ่าบาทเมื่อกี้ก็เป็นการทำเพื่อพระองค์ยังไงพระองค์เนี่ยก็จะขอมาคำนับพระพันปีด้วยพระองค์เองต่อเพราะถ้าหากเรื่องแค่นี้พระองค์ยังผ่านไปไม่ได้แล้วอนาคตจะผ่านเรื่องยากๆไปได้ยังไง ประทับใจไปอีกฝ่าบาทเนี่ยเก่งมากองค์รัชทายาทที่คิดแบบนี้ตอนนี้มีอะไรอยากได้หรือเปล่าถ้ามีก็บอกเลยนะ องค์รัชทายาทนี่ก็บอกว่าอยากเจออาจารย์ของเขาอยากเจออาจารย์หมากล้อมคังมงอู แล้วเวลาก็ผ่านมาถึงช่วงค่ำสังกุงดงเนี่ยอยากรู้ว่าเมื่อคืนฝ่าบาทไปที่ไหนมา นางเนี่ยก็เลยไปถามหมอหลวงแต่ก็ไม่ได้อะไรจากหมอหลวงหรอกแต่สำหรับหมอหญิงนี่ไม่ใช่พอเจอคำขู่แล้วก็ของมีค่านิดหน่อยพูดออกมาหมดเลยแถมยังบอกด้วยว่านักเล่นหมากล้อมคังมงอูเนี่ยเป็นผู้หญิง พูดจบปุ๊บสังกุงของพระพันปีเนี่ยก็มาทักเข้าว่าสองคนนี้เนี่ยทำอะไรกันอยู่ก็แก้ตัวกันไปต่างๆนานานี่แหละสังกุงของพระพันปีเนี่ยก็เลยไม่รู้สองคนนี้เนี่ยพูดคุยเรื่องอะไรกัน ข่าวนี้สังกุงดงเนี่ยก็ปฏิติประต่อเรื่องได้สักทีว่าทำไมฝ่าบาทต้องปฏิเสธเธอตลอดเพียงแต่ว่าหลังจากที่ปฏิติประต่อเรื่องได้แล้วนั้นใบหน้าของเธอมันมีความแค้นผสมปนอยู่ เวลาเดียวกันนั้นทางฝั่งฝ่าบาทสังวาเนี่ยก็รีบมาแจ้งข่าวต่อพระองค์ว่าตอนนี้ฮีซูเนี่ยฟื้นแล้วพระองค์เนี่ยก็อยากจะรีบไปหาฮีซูเดี๋ยวนี้เลยเพียงแต่ว่าพระองค์มีงานภาคค่ำรออยู่ ผ่านเวลามาอีกวันเสด็จลุงอัครเสนาบดีมายื่นฎีกาต่อฝ่าบาทมายื่นขอให้ปลดมยองฮา ตอนแรกนี่ก็อ้างว่าทำงานไม่เหมาะสมกับหน้าที่ดูแลต้นมงต้นไม้ต้นเดียวยังทำไม่ได้เลยแต่ฝ่าบาทของเรานี่ก็รู้นี่แหละว่าหลังจากที่แต่งตั้งองค์ชายน้อยเป็นองค์รัชทายาทแล้วเนี่ยคุณนางหลายๆคนก็ไปประจบสอบพอมยองฮากันใหญ่เลยถึงจะพอเราได้แต่ฝ่าบาทเนี่ยก็ไม่ได้ว่าอะไรพระองค์เนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวเก็บไปคิดก่อนแล้วกันแต่ก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะเรื่องของอัครเสนาบดีเนี่ยยังจะให้ปลดผู้ตรวจการคิมอีกเพราะว่าเขาเนี่ยเห็นผู้ตรวจการคิมไม่มาทำงานหลายวันแล้วฝ่าบาทนี่ก็บอกว่าผู้ตรวจการคิมเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงพระองค์เนี่ยส่งเขาไปทำงานส่วนพระองค์อยู่ แล้วเวลาก็ผ่านไปถึงช่วงค่ำฮีซูเนี่ยนอนอึดอัดอยู่หลายวันก็เลยออกมาเดินเล่นซะหน่อยอากาศตอนกลางคืนเนี่ยมันก็หนาวขึ้นเรื่อยๆกึนยองก็เลยกลับไปเอาเสื้อคลุมมาให้ฮีซู เพียงแต่ว่าในขณะที่ฮีซูอยู่คนเดียวนั้นเนี่ยฝ่าบาทก็ปรากฏตัวขึ้น นึกว่าฝ่าบาทจะไม่มาเสียแล้วเพคะที่จริงก็อยากรีบวิ่งมาทันทีเมื่อรู้ข่าวว่าเจ้าฝืนแต่ข้าไม่กล้าพอจะสู้หน้าเจ้า หม่อมฉันก่อกบฏเบื้องสูงไว้ ฝ่าบาทก็คงปวดพระทัยที่จะมองหม่อมฉันเพราะความผิดของข้าเองไม่ใช่ความผิดของเจ้าความผิดที่เริ่มตั้งแต่เมื่อ3 ปีก่อนและมันยังคงไม่จบสิ้นลงความผิดของฝ่าบาทงั้นหรอพระองค์ทรงหมายความเช่นไรเพคะมงอูสิ่งที่เจ้าได้กระทำไป ล้วนเป็นสิ่งที่ข้าปรารถนาทั้งสิ้นหากข้าไม่ต้องการข้าคงไม่แต่งตั้งเจ้าเป็นกีแดระยองคงจะไม่ให้เจ้าเข้าตำหนักหมากล้อมและคงจะไม่ให้เจ้าอยู่ใกล้องค์ชายมุนซองข้าคงจะลงโทษและขับไล่เจ้าออกไปตั้งแต่เกิดเรื่ององค์หญิงจารยองแล้วตอนที่พระมเหสีกับพระสัสสุระเอาคำแนะนำของเจ้ามาวิงวอนให้ข้าแต่งตั้งองค์ชายเป็นรัชทายาทในที่ประชุมข้าคงจะลงโทษเจ้าสถานหนักข้อหากบฏเบื้องสูงไปแล้ว แต่ตอนที่หม่อมฉันเข้าไปที่ตำหนักหมากล้อมครั้งแรกฝ่าบาททรงขู่จะฆ่าหม่อมฉันหากมีผู้หนุนหลังคนอื่นนอกจากพระองค์ข้าทำไปเพื่อจะขู่ให้เจ้ากลัวและอยากให้เจ้าระวังตัวก็เท่านั้นแต่พอเห็นเจ้าปฏิเสธข้อเสนอของพระพันปี ข้าก็เปลี่ยนใจ ข้าแต่งตั้งเจ้าเป็นอาจารย์ขององค์ชายก็เพื่อจะหลบเลี่ยงความระแวงจากพระพันปีกับอัครเสนาบดีและข้าจะได้ทำตามสิ่งที่ข้าต้องการได้ข้าคิดเช่นนั้นเรื่องการแต่งตั้งองค์ชายมุนซองเป็นองค์รัชทายาทข้าหลอกใช้เจ้าข้าใช้เจ้าเป็นเกราะกำบังเพื่อซุกซ่อนสิ่งที่ข้าจะทำ แม้ทุกสิ่งที่ฝ่าบาทจะตรัสเป็นความจริงแต่ความผิดที่หม่อมฉันทำไว้ ก็ไม่ได้หายไปเพคะ สิ่งที่ข้ากระทำกับเจ้าเมื่อ3 ปีก่อนมันคงยากเกินจะให้อภัย ไม่ใช่เรื่องนั้นเพคะตอนที่อัครเสนาบดีแอบเข้ามาในตำหนักหมากล้อมหม่อมฉันอยู่ที่นั่นด้วยเพคะหม่อมฉันซ่อนตัวอยู่ที่นั่นและได้ยินสิ่งที่ฝ่าบาทตรัสกับอัครเสนาบดีเพคะ ด้วยเหตุนั้นเจ้าจึงตัดสินใจจะฆ่าข้าสินะเพราะเจ้าหวาดกลัวและเกลียดข้า หากมันเป็นเช่นนั้นหากหม่อมฉันเกลียดฝ่าบาทหม่อมฉันคงล้มเลิกความคิดที่จะทำร้ายฝ่าบาทและคงตัดสินใจอย่างสุขุมเฝ้ารอโอกาสเพื่อองค์ชายไปแล้วคนที่หม่อมฉันรักเผยท่าแท้ต่อหน้าต่อตาว่าเป็นกษัตริย์จอมโหดร้ายและป่าเถื่อนอย่างที่เคยรู้มาจึงกระนั้นความรู้สึกรักที่หม่อมฉันมีก็ไม่จางหายไปเพคะนอกจากจะไม่จางหายไป มันกลับแรงกล้าขึ้นอย่างน่าเจ็บปวดจนทำให้หม่อมฉันหวั่นไหว หม่อมฉันเลยตัดสินใจที่จะลอบปลงพระชนเพคะก่อนที่หม่อมฉันจะลุ่มหลงไปมากกว่านี้และเพื่อปกป้ององค์ชายผู้ได้รับแต่งตั้งเป็นรัชทายาท เจ้าได้ยินหรือไม่เสียงหัวใจของข้ามันเต้นละรัวราวกับว่าจะพุ่งออกมาเพราะความดีใจที่ได้ยินสิ่งที่เจ้าพูดออกมา ข้าจะไม่เสียเจ้าไปเป็นครั้งที่สองอีกแล้วข้าจะปกป้องเจ้า จากนั้นฝ่าบาทเนี่ยก็บอกเรื่องบางเรื่องกับฮีซูแล้วก็ผู้ตรวจการคิมว่าตลอด3ปีที่ผ่านมาเนี่ยพระองค์เนี่ยตามหาของสิ่งสิ่งหนึ่งอยู่มันเป็นของที่พ่อของฮีซูเนี่ยฝากฝังเอาไว้ก็คือช่วยตามหาฮีซูแล้วก็ดูแลฮีซูให้ด้วยนี่แหละส่วนตัวของท่านเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่ตอนนี้ท่านรอดูที่ทางการเมืองระหว่างชิงกับหมิงอยู่ที่เป่ยจิงจริงๆฝ่าบาทนี่ก็ชวนกลับมานี่แหละแต่ท่านอาจารย์นี่ก็บอกว่าอย่าดีกว่าท่านจะอยู่ที่นี่เพื่อเป็นสายลับให้กับฝ่าบาทและจะคอยช่วยเหลือเราเชลยศึกอยู่ที่นี่ด้วยองค์หญิงจารยองแล้วก็บุญยองก็เช่นกันท่านอาจารย์เนี่ยก็จะช่วยดูแลทั้งคู่ให้ ได้ยินว่าพ่อยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็กั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวเลย หลังจากนั้นฝ่าบาทก็ไปหาดันฮาเขาออกตัวรับผิดทุกอย่างกับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าที่เขาทำไปก็เพื่อจะล้างแค้นให้กับฮงจางฝ่าบาทเลยมอบ2เส้นทางให้กับดันฮาทางแรกก็คือปกปิดความผิดและหาทางใช้ชีวิตต่อไป ส่วนอีกทางเปิดเผยความผิดและยอมตายเพื่อให้หายคับแค้นใจ และสิ่งที่ดันฮาเลือกทำให้เขาถูกคุมตัวไปที่คุกหลวงแล้วข่าวนี้ก็ไปถึงอัครเสนาบดีไวมากแต่อัครเสนาบดีเนี่ยรีบมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทไวกว่าก็มาทูลขอให้ลงโทษนักเล่นหมากล้อมคังมงอูกับมยองฮาเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่เบื้องหลังการลอบสังหารครั้งนี้แน่นอนแล้วก็ยกเรื่อง3ปีก่อนมาพูดใหญ่เลยฝ่าบาทนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนดันฮาเนี่ยสารภาพหมดแล้วแล้วเรื่องนี้พระองค์ก็จะสอบสวนด้วยตัวพระองค์เองเพื่อหาความจริงเมื่อ3ปีก่อน เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็จะจัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด Subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ